กลายเป็นกระแสฮือฮาเลยทีเดียวเมื่อรายการคนอวดผีได้นำเทปรายการที่เกี่ยวกับนางเอกสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ที่เคยถูกระงับออกอากาศเมื่อ สาม ปีที่แล้ว เอามาให้แฟนๆรายการได้ชมกันผ่านทางช่อง YouTube WorkpointOfficial โดยคลิปรายการคนอวดผีดำเนินรายการโดยกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ริวจิตสัมผัสและเจนยานทิพย์และในเทปนี้มีแขกรับเชิญเป็นเพื่อนสนิทของแตงโมทั้งแอนนาวรินทร์วัตรสังและฮิปโปมาร่วมรายการซึ่งบันทึกเทปไว้เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยก่อนถ่ายทำริวได้รับข้อมูลตัวเลขจากทีมงานแค่วันเดือนปีเกิดปีนักษัตริย์บ้านเลขที่ทะเบียนรถ และไม่รู้ว่าแขกรับเชิญเป็นใครซึ่งแท้จริงแล้วเป็นข้อมูลของทั้งสามคนคือแตงโมแอนนาและฮิปโปซึ่งริวบอกว่าพออ่านตัวเลขนี้ปุ๊บเขามาแจ้ง